สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้แอมไทยมาร์เก็ตนะคะ จะมาชวนเพื่อนๆทำแกงเปรอะค่ะ เวลาเราอยู่ต่างประเทศนะคะ เราจะหากินแกงเปรอะหน่อไม้ เห็ดเผาะอะไรพวกนี้นะคะ หากินยาก วันนี้เอ๋จะมาแนะนำให้เพื่อนๆใช้หน่อไม้ตงบรรจุขวดนะคะ แต่เวลาที่เพื่อนๆไปซื้อที่ตลาดนะคะ เพื่อนๆต้องดูให้ดีๆนะคะ เพราะว่าขวดเนี่ยจะคล้ายๆกับหน่อไม้ดองค่ะ สังเกตที่ข้างขวดนะคะ จะเขียนว่าหน่อไม้ตงนะคะ และไม่มีคำว่า sour หรือคำว่าเปรี้ยว เขียนที่ข้างขวดนะคะ เพราะว่านั่นจะเป็นหน่อไม้ดองค่ะ หน่อไม้ตงนี้นะคะ เขาจะสไลด์มาให้เราเรียบร้อยแล้ว พร้อมรับประทานค่ะ ส่วนตัวแล้วเมื่อเอนำออกมาจากขวดแล้วนะคะ เอก็จะเอาไปล้างน้ำอีกน้ำหนึ่งก่อนค่ะ วันนี้เราจะแกงเปรอะหน่อไม้ตงใส่ฟักทองนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็นำฟักทองเนี่ยมาคว้านเอาเมล็ดออกให้หมดก่อนนะคะ เสร็จแล้วนำไปล้างนะคะ แล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ นอกจากฟักทองแล้วนะคะ เรายังมีซูกินี่ค่ะ ซูกินี่เนี่ยนะคะ จะมีลักษณะคล้ายๆ จะมะเขือก็ไม่ใช่ จะฟักก็ไม่ใช่นะคะ เอกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ประเทศไทยเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ตัวซูกินี่นะคะ เอกก็จะหั่นเป็นชิ้นๆ ขนาดพอคำเหมือนกันค่ะ และผักตัวต่อไปที่เราจะใช้ในการใส่แกงเปรอะนะคะ ก็คือเห็ดเผาะกระป๋องค่ะ ด้วยความที่อย่างที่บอกนะคะ เราอยู่ต่างประเทศ เราหาวัตถุดิบที่จะใช้ในการประกอบอาหารค่อนข้างยาก ส่วนใหญ่ไม่บรรจุขวดมาขายก็บรรจุกระป๋องมาขายนะคะ วันนี้เราใช้เห็ดเผาะบรรจุกระป๋องนะคะ เปิดฝาเสร็จแล้วนำไปล้างให้สะอาดก่อนนำมาปรุงค่ะ และผักอีกตัวหนึ่งที่เอกจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือข้าวโพดอ่อนค่ะ ข้าวโพดอ่อนสามารถหาซื้อได้นะคะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะเก็บลำบาก เพราะว่ามันจะเสียเร็ว เอกก็เลยใช้ข้าวโพดอ่อนกระป๋องแทนค่ะ อันนี้ก็นำไปล้างน้ำก่อนมาปรุงอาหารนะคะ และวัตถุดิบที่จะขาดอีกไม่ได้หนึ่งอย่างนะคะ ก็คือน้ำใบย่านางค่ะ เช่นเดิมนะคะ เราหาใบย่านางสดไม่ได้ค่ะ เราก็เลยต้องใช้น้ำใบย่านางกระป๋องค่ะ เรามาลงมือทำแกงเปรอะกันเลยค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะคะ เอกก็จะใส่น้ำใบย่านางลงไปในหม้อนะคะ เพื่อนบางคนชอบเผ็ดนะคะ ก็สามารถที่จะเติมพริกแห้งลงไปในแกงเปรอะของเราได้ค่ะ หรือบางคนไม่ชอบเผ็ดนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ตามด้วยตะไคร้ซอยค่ะ สำหรับการปรุงรสในวันนี้นะคะ เอใช้เพียงรสดีแกงเลียงนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าเท่านั้นค่ะ รสดีแกงเลียง1ซองนะคะ สามารถใช้ได้กับแกงเปรอะ1หม้อใหญ่ๆเลยค่ะ พอน้ำเดือดได้ที่นะคะ เราก็ใส่หน่อไม้ตงลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเห็ดเผาะที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ผักต่างๆที่เราหั่นไว้ได้เลยค่ะ และสิ่งที่จะขาดไม่ได้นะคะ ก็คือใบแมงลักค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีใบแมงลักสดนะคะ เราสามารถใช้ใบแมงลักแห้งใช้แทนกันได้ค่ะ อันใบแมงลักนี้นะคะ เอก็ตากแห้งเอาติดตัวมาด้วยจากประเทศไทยนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เอจะใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ ผสมน้ำเทลงไปในแกงเปรอะค่ะ หรือเพื่อนๆบางคนนะคะ อาจจะใช้ข้าวเหนียวแช่น้ำแล้วเอามาตำที่เรียกว่าข้าวเบือได้นะคะ แต่ว่าเพื่อความสะดวกเอก็เลยใช้แป้งข้าวเหนียวแทนค่ะ แกงเปรอะของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กินร้อนๆกับข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็อร่อยค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นไอเดียในการทำอาหารให้กับเพื่อนๆทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและอยู่ในต่างประเทศนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาชมและมาให้กำลังใจกันค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ